วัสดีทุกคน เดี๋ยวเอาเป็นว่ามื้อนี้เป็นคลิปแรกเนาะ คือแบบบ่รู้ว่าสิเฮ็ดหยังแม่นบ่ล่ะ พอดีเหมาะเจาะเลยเด้ สั่งของออนไลน์มา เฮามาอันบ็อกซ์บ่ จะให้ดูว่าสั่งอะไรมาบ้าง ใครบอกว่าอยู่บ้านบ่เสียเงิน บ่แม่นเด้อจ้า เสียคือเก่าค่ะ ตราบใดที่คุณยังมีมือถือ <laughs> แล้วก็โมบายแบงกิ้งบ่ เขาเอิ้น สั่งมาสองอัน อันนี้ร้านเอเชียนี่ อันนี้นะสิร้านขายยา เพราะว่าครีมกันแดดฉันเบิดแม่นบ่ล่ะ ฉันก็เลยมาสั่งแอปร้านขายยา ดูซิ มีอะไรบ้างนะ ใส่อันนี้เพราะว่าเริ่มหนาวแล้วนะคะ หนาวอีหลีอาทิตย์นี้ แบบฝนตกหนาวแฮง นี่อย่างเนี้ย ครีมกันแดด ลาโรส นี่แหละ ฉันใช้ประจำ แล้วฉันใช้เปลืองมาก เดือนละขวด นี่ 50 ml เดือนละขวด อีหลี อันนี้ครีมอะไรก็ไม่รู้นี่ เห็นในอินเทอร์เน็ตแล้ว ทีนี้ก็เลยแบบ ก็เลยอยากลองมาใส่เบิ่ง เขาบอกว่ามันลดรอยเหี่ยวใต้ตาแหม ฉันก็เลยแบบอยากลองเบิ่ง ก็เลยสั่ง อยู่บ้านอิบูโพรเฟนหมด ก็เลยได้สั่งมา อันนี้ร้านขายยามีส่ำนี้ เอาลง อิหยังนี่ อ๋อ กุยช่าย 10% Rabatt นี่ค่ะ อันนี้น่าสนใจ เพราะว่าคือของร้านเอเชียเว้ย เปิดเลยนะคะ เปิดเลยนะคะ ดูซิมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเขาจะเฮ็ดใบเสร็จให้ดีๆ ดิ มีรายการ มีแบบว่าใบเสร็จเรียบร้อย มีอะไรบ้าง จำบ่ได้แล้วล่ะ สั่งไปหลายอย่างจนลืมแล้ว ลืมเจ้าของจำบ่ได้ ดู ฮ่า มันต้องอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งแต่ละอัน มีหยังแหน่ กัว ฟ้าไทย น้ำซุปใสเบิดแล้ว เหลือแต่น้ำซุปข้น อันเนี้ยฉันเห็นแล้วฉันอยากลองกินของปุ้มปุ้ยบอกมันเป็นน้ำยาแบบกินได้เลยอะ อุ่นร้อนใส่ขนมจีนเลยอะ กินเลย อันนี้คือน้ำยาใต้ ฉันบ่เคยกิน ฉันอยากลอง แล้วก็อันนี้อีกอันคือแกงไตปลานะคะ เปิดอุ่นลวกเส้นขนมจีนกินได้เลย ผงข้าวมันไก่ เอาละสู สามสี่อย่าง แล้วก็ ก๋วยเตี๋ยวเรือเลอรส เออ ฉันน่ะ ฉันมากิน ให้กินไปสามห่อ ฉันสั่งมา ดู <laughs> น้ำยานางค่ะ น้ำยานางกระป๋อง เออ คิดบ่ออกเว้ย พริกผงไร่ทิพย์ the best แซ่บแฮง แซ่บแฮง หน่อไม้นะคะ หน่อไม้กระป๋องคือกัน นี่ ที่เด็ดเลย เพราะว่าฉันเคยสั่งกับร้านพี่เขามานานแล้ว แต่ปีที่แล้ว โอ้ ฉันจำบ่ได้แล้ว มันอร่อยมาก แล้ววันนี้นี่เข้าไปเบิ่งในเว็บไซต์ร้านแล้วมันบ่ค่อยมี มีแต่ปลาแดกใหม่กับแม่บุญล้ำประมาณนี้ แล้วทีนี้มันมาเว้ย ฉันสั่งมาเลยสามขวด ปลาร้าจาวิรัต บ่ได้อันนี้ดิ แต่ว่ามันแซ่บสำหรับฉัน ฉันมักกินปลาร้าโหน่ง เป็นคนที่ชอบกินส้มตำไง แล้วพอได้ลองอันนี้อะ หุ้ย แซ่บ แซ่บอีหลี ไปลองเด้อ ผู้ใดอยู่ไทยน่ะ ไปลองโลด หากินง่ายๆ ขวดละจักบาทจำบ่ได้อยู่บ้านเฮานะ นี่ไง เห็นไหม ขวดสอง ขวดสาม โอ้ย มาแลงเดี๋ยวลองซิมนะคะ แล้วก็สิ่งที่ผัวเกลียดที่สุด ทะเด กะปิค่ะ กะซ่างฉันมัก ในเมื่อฉันมักกินกะปิ ฉันก็สิซื้อ อันเก่ามันเบิดอายุแล้ว เอาทิ้งไปแล้ว ก็เลยได้สั่งมาใหม่ อะไรอีกวะ ที่เด็ด ที่เด็ดอีกแล้ว มะฮุ่ง มะละกอนะคะ บักฮุ่งหน่วยหนึ่ง ถือว่าหน่วยใหญ่บ่ ก็บ่ใหญ่ดอก อยากรู้บ่ว่าจักบาท แป๊บ 8 ยูโร ค่าเงินเท่าใดวะ 36 หรือ 37 นี่แหละตอนนี้ เออ คูณเบิ่ง มันอยากมาสู่สิเฮ็ดจั่งใด ซื้อกินโลด อยากกินหยังก็กิน เหลืออีกสองอัน คืออะไรอะ เอากล่องลงก่อน ขออนุญาตแกะ ซีอิ๊วขาว เห็ดหอม อือหือ อ่ะ น้ำปลาทิพรส เบิ่งดูว่า ราคามันเท่าไหร่ ฉันขอเบิ่งแป๊บหนึ่ง Insgesamt ทั้งหมดกะ 79 ยูโร 61 เซนต์ ตีไป 80 ยูโร เออ ให้เบิ่งว่าได้ของส่ำใด นี่นะคะ เดี๋ยว เดี๋ยว พริก หู เอาปลาแดก ปลาแดก แดก มะละกอ ปีก ผงต่างๆ เครื่องปรุง นี่แหละ ประมาณนี้ ประมาณนี้ เออ ก็จั่งซี้ล่ะ ถ้าอยู่แบบต่างประเทศเนาะ อยากกินหยังมันมีเบิดอีหลีเดะ มีทุกอย่างเลยเดะ แบบแมลงทงแมลงทอด ไส้กงไส้กรอก ที่แบบว่าแช่คงแช่แข็งอะไรแบบนี้ มีเบิดซุแนว ว่าแต่เจ้ามีเงินซื้อ เจ้าก็ได้กิน <laughs> อันนี้คือเรื่องจริงไง เออ เอ้ย นี่คือ the best นั่นแหละ ก็บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดหยังเนาะ คลิปแรกเอาประมาณนี้เนาะ ก็แบบเฮ็ดอันบ็อกของนั่นล่ะ ของใช้ก็ไปแล้ว เหลือแต่ของกินแล้ว ส่วนมาก ฉันน่ะเป็นคนที่แบบว่า อย่างอื่นไม่เท่าไหร่หรอก ฉันชอบกิน ชอบกิน เข้าใจปะ คนมักกินแบบ เออ ขอเป็นของกินแล้วกัน อะไรประมาณเนี้ย แต่ว่าก็ได้บ่กี่อย่างดอกนั่นล่ะ เท่าที่เห็นนี่ล่ะ ประมาณนี้อีหลี ส่ำนี้อีหลี 80 ยูโร เออ ก็นั่นแหละ ก็ถ้าถามว่าแพงบ่ มันก็แพงแหละ แต่ว่าเฮาอยากเนาะ สูเฮ็ดจั่งใดได้ มันก็ต้องซื้ออะ บ่ซื้อไปขอเขากินก็บ่ได้คือเก่าค่ะ จั่งใดก็ต้องซื้อ เออ งั้นแหละ เดี๋ยววันไหน เดี๋ยวมื้อหน้าเดี๋ยวสิเฮ็ดคลิปใหม่ เฮ็ดกับคงกับข้าวก็ว่าไปเนาะ วันนี้แค่นี้ก่อนนะ มาเปิดของให้ดูเฉยๆ บาย